ก็งง เอาแม่นเจ้าลองมีคนมาด่าเจ้ามาแหย่เจ้าเบิ่งเจ้าสิด่าบ่ อืม แต่เจ้าของก็บ่แม่นด่าผัวซุมื้อบ่ แม่นบ่ล่ะ แต่คนปกติก็ยังด่าลูกด่าผัวซุมื้อ ก็ล่ะแบบว่าบางคนนั่น <laughs> บางคนนั่นบอกลูกบอกผัวบ่ได้เนาะ ก็เลยเอามาลงกับเราจั่งซี้นะว่า เอ้ย เป็นจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ คือบ่จั่งซั้นจั่งซี้แหน่ อย่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ จั่งซี้นะ ก็สิมาบอกเราแทน บอกผัวสอนลูกบ่ได้จั่งซี้ เราก็เป็นคนปกตินี่แหละ เป็นคนปกติมีรัก รักโลภโกรธหลง เรา โอ้ย เราสร้างคอนเทนต์ปัญญาอ่อนบ้าบอตลกโปกฮา ก็ ก็เบิ่ง ก็เบิ่งเอาฮาก็พอ อย่าคิดหลาย เรา เรามองโลกให้มัน ให้มัน ให้มัน ให้มันเป็นความเป็นจริงเนาะ ลำพังชีวิตแต่ละคนน่ะก็มีปัญหามากมายอยู่แล้ว ไหนจะทำงาน ไหนจะเรื่องครอบครัวนั่นนี่ต้องรับผิดชอบ เราอย่า เรามา มา มา มาเปิดดู TikTok มาเปิดดูช่องเราเนี่ย มาดูเอาความสุขไปก็พอแล้ว ไม่ต้องไปคิดเยอะว่าต้องให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เถอะ คือนั่นแหละหลักๆเลย อันนี้เบน เบนจะพูดเน้นๆเลยนะ คือหลักๆเลย คุณมาดู เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี มาดูเรา มาดูเอาความสนุก มาดูเอาตลก มาดูเอาเสียงหัวเราะไป เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ อ่า ชีวิตได้ ได้มีรอยยิ้ม ได้รับความสุขจากเราไป คุณก็ติดตามเรา อืม เราก็ได้ engage เราก็ได้ผู้ติดตาม เราก็ได้ชื่อเสียง มันแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่าย เราให้ความสุขคุณ คุณให้โอกาสเรา คุณให้เราได้เป็นที่รู้จัก สนับสนุนกันไปกันมา มันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ไม่มี ไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีพวกเรา อย่างเงี้ย มัน มันเป็นสัจธรรม มันพูดถึงความเป็นจริงของโลกใบนี้เลย อืม คนเครียดจากงานมา คนทะเลาะกับแฟน คนมีปัญหาชีวิต เป็นซึมเศร้า คนป่วย อย่างนั้นอย่างนี้ เออ มา มาดู มาคอมเมนต์บอก อุ้ย ขอบคุณนะที่แบบสร้างเสียงหัวเราะได้ ได้มีรอยยิ้มเพราะพวกคุณเลย ได้มีรอยยิ้มเพราะน้องหลินทุกวันเลย เราดูทุกวันเลยก่อนนอนเอ้ย คือนี่แหละแค่นี้พอ แค่นี้พอเลยครับผม ดูเอาผ่อนคลาย แต่ละคนปัญหาชีวิตเยอะอยู่แล้ว บางคนอาจเรื่องเงิน บางคนอาจเรื่องครอบครัว เรื่องสามี เรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย มันแตกต่างกันออกไป ก็ดูเอาให้มันได้เป็นกำลังใจ ได้ฮีลกัน ได้ฮีลใจกันไป แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องคิดมาก คิดเยอะ เออ ดูแล้วนอนหัวเราะ ดูแล้วบางคนบอกว่าเลื่อนดูคลิปตีสามตีสี่ก็ไม่ได้นอนน่ะ คือน่ะ น่ะเพลินมีความสุข เราขอบใจมากๆเลยที่มา มาเสพ มาเสพเราแบบนั้นก็พอ มาดูน้องหลินไลฟ์ขายของ ได้เสียงหัวเราะ ได้ ได้ลุ้นกับสิ่งที่น้องจะพูด ได้ชื่นชมน้อง ไม่ บางคนไม่ซื้อไม่เป็นไร มาดู เออ ขอแค่มาดู มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ แบบว่าพูดคุยกันให้กำลังใจกัน ก็ ก็ดีมากๆแล้วครับ ดูเอาความสุข ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้ เป็นพูดเสมอว่า เราไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ทำคอนเทนต์สายธรรมะ เราทำคอนเทนต์บ้าบอด่ากัน หยอกกัน เถียงกัน นั่นนี่ entertain คนดูให้มันมีเสียงหัวเราะ ให้มันมีความสุข เบนกล้าสาบานเลย เบนกล้าพูดเลย ความสุขของเบนคือ ไม่ได้ ไม่ ไม่ต้องไปร่ำรวยอะไรเวอร์วังมาก หรือว่าไม่ต้องอู้ฟู่ ความสุขของเบนคือการได้เผื่อแผ่คนอื่น การได้เห็นคนอื่นมีความสุขกับสิ่งที่เราเผื่อแผ่ไป การได้เห็นน้องๆคนอื่น เขาได้มีความสุข เขาได้รับโอกาส การได้เปิดโอกาสให้คนนี้เบนมีความสุขมาก และเบนผิดหรอที่บางทีเบนอยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆคนอื่นเพิ่ม อืม นั่นแหละ มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ เป็นเรื่องดีมากๆด้วยซ้ำที่เรา ที่เราได้ให้โอกาสคนไม่ใช่หรอ ให้น้องแบ่ง เออ ใครเข้ามาช่วยงานเรามาอยู่กับเรามานั่นนี่ คิดคอนเทนต์ช่วยกันอะไรกัน เราก็แบ่งค่าขนมให้น้องไป ให้เขาได้มีค่าขนมเพิ่มขึ้น ได้แบ่งเบาภาระครอบครัวมันดีด้วยซ้ำไม่ใช่หรอครับ มัน มันได้ทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่มีความสุขเพิ่มขึ้น แม่แม่ เอฟ ซี จะได้รับคอนเทนต์ใหม่ๆ จะได้ เราคือเราแบบ เออ นั่นแหละ ได้รับคอนเทนต์ใหม่ๆ จะได้อันนี้นั่นนี่ดูนั่นนี่ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นจากเรา คนที่ติดตาม อืม ได้สร้างผลงานเพิ่มขึ้น โอเคครับผมเดี๋ยวนั่นแหละครับ ก็เข้าใจตรงกันทุกคนเบนไม่ ไม่ต้องการดราม่าอะไรเบนเหนื่อย มันเดี๋ยวมันจะไม่มีกำลังใจทำอะไรต่อไป จริงๆเนี่ยทุกๆวันก็ก็ทำงานเดินทาง นั่นนี่ก็ก็เหนื่อยอยู่แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจมาดูมาพูดคุยกัน ก็ไหนๆเข้าใจตรงกันว่า ตามที่บอกไป วันนี้หลินมีขายของตอนหนึ่งทุ่มนะครับ กับเต้าหยองน้ำน้ำหอมนะครับ รอดูหน่อยนะครับบ๊ายบายครับผม